วันนี้วันเปิดกองวันแรกห้าสี่สาม
วันนี้เปิดกองวันแรกนะคะ มีพ่อค้าแซ่บขับรถมาเลี้ยงเราถึงที่กอง เราไปดูหน้าพ่อค้ากัน
คุณท่านเอาอะไรครับผม
คุณท่านเลยเหรอ อะไรที่คิดว่าอร่อยคะ
จริงๆแล้วร้านเนี่ยอร่อยทุกอย่างครับ
เดี๋ยวนะ
คุณท่านชอบอะไรบ้าง
ของมาต่อยกัน
คุณคุณ
วันนี้จะเปิดกองด้วยการทะเลาะกันเหรอคะ เปิดกองก็เอาเลยเหรอคะ
ที่ character
อะไรดีครับผมคุณท่านครับ
เอา ไม่ข้าวเหนียวดำเหรอ
ใช่ครับผม ข้าวเหนียวดำครับ
อันเนี้ย
อันนี้เผือกครับผม
อันนี้
อันนี้สลิมครับ เราช่อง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 ครับผม
จริงปะเนี่ย
ครับอันนี้เป็น
อันเนี้ย
อันนี้เป็นฟักเอ่ออันนี้เป็นขนุนครับขนุนขนุนขนุนอยู่ข้างถนนครับ อันนี้เป็น
ทำไมคอแดงอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ร้อนแล้วมัน
วาซาบิปลอมครับ ไม่รู้สึก
โอเค
บอกดู สั่ง
ch7hd
อ่า
สุดแล้วนะ
สุดแล้ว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  ให้ผมเปลี่ยนเป็นเส้นหมี่
ก็ได้มันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
เอ้ยไม่ไม่ล้อเล่นล้อเล่นเอานี่
ครับ บ้านหลักเข้มมุกขอบคุณมากๆครับผม
There's not much to do when all I can is thinking about you.
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ